สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านมาพบภูมิของพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาคำชะโนดครับผม และก็ เป็นดินแดนของพญานาคราชครับผม ครับ พ่อปู่มีบริวารมากมายและก็สำหรับคลิปนี้ครับผม ในขณะนี้ครับผมผมต่อสายกับ น้องปิ่นแก้วแล้วครับผมน้องปิ่นแก้วนาคราชครับผมแล้วก็จะพูดคุยถึง นาคราชสิงหาที่อยู่เมืองบาดาลครับผมสวัสดีครับน้องปิ่นแก้ว ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม อยากให้น้องปิ่นแก้วเว้าสู่ฟังแน่มีเหตุการณ์เรียบเรียงจังไดแน่นอเว้าสู่ฟังหน่อยครับผมเรียนเชิญครับ
อันหนูฝันหนูฝันว่าได้ไปเมืองบาดาล
ครับ
วันนี้ ได้ไปเมืองบาดาลวันนี้ก็เลยดำน้ำไปอะไร
ครับ
ไปหอนเมืองบาดาลเลยเห็นปู่กับย่า
ครับ
ก็เลยหนูก็เลยเห็นไงหนูก็เลยเห็น
ครับ
เห็นปู่กับย่า แล้วปู่กับย่าก็เลยถามถามว่า ดำน้ำมันยังไงได้อะ
ครับ
ไม่รู้เนี่ยปู่ก็เลยแบบเนี้ย
ครับ
พอ พอลูกน้องเขาถามว่าใครครับปู่น่ะอ๋อหลานปู่เนี่ย
ครับ
แล้วหนูก็เลย ดำกลับมาคืนมาเมืองมนุษย์แหละ
ครับ
ก็เลยมา น้ำก็เลยเห็นอะไรอยู่ในคอเนี่ยเป็นเกล็ดๆเนี่ย
ครับ หลังจากที่เราสัมผัสกันเมื่อนั้นแล้วก็ตอนกลางคืนก็เลยฝันเนาะ
ค่ะ
ครับผม ครับแล้วบัดตานี้
ค่ะ ค่ะ
ตื่นขึ้นมามีเกล็ด ครับผมมีเกล็ดอยู่ที่ข้อมันหมอลายป่ะครับผม
อ่ามันกำลังเริ่มขึ้นน้อยๆแต่อันตัวหนึ่งน่ะมันขึ้นเป็น
อ๋อครับผม
เกล็ดมันหลุดออกไหม
อ๋อครับผมเกล็ดหลุดออกแล้วเนาะอันนึงครับผมครับผมก็ได้ ผมก็ได้ถ่ายเกล็ดนั่นให้ทุกท่านลงเห็นเห็นอยู่ในเฟซเนาะ ครับ แล้วก็
ค่ะ
สิงหา ว่าจังไหนแน่ครับ คิดว่าเป็นเกล็ดที่สิงหามาสถิตเนาะ
สิงหา
มาส่งสัญญาณ
ค่ะสิงหาไม่ได้ว่าค่ะ ก็หลอกเขาก็บอกว่ามัน เพราะว่าเราไปดำน้ำไงแล้วมันก็เลยจะกลายเป็นพญานาค
ครับ
ก็เลยสิงหาก็เลยหยุดหยุดให้มันไม่เห็นให้เกล็ดมันหาย
ครับ
แต่เกล็ดตัวนี้มันหลุดออก ก็เลยแบบทำให้มันหายเกล็ดไปเลยไงแล้วก็ไม่อยากให้กลายร่างเป็นมันพญานาคไง
ครับ
นั่นแหละสิงหาเขาบอกอย่างนี้แหละเขาเลยมันยังไม่ถึงเวลาเพราะว่ามีแม่อยู่
ครับ
แม่เป็นมนุษย์อยู่ ก็เลยทำให้เอามือมาจับคอก็เลยเกล็ดมันก็เลย ก็เลยหายแต่มันก็หลุดออกอันหนึ่งอ่ะที่หนูตื่นที่หนูไอเห็นตื่นเห็นมาเห็นเลย
ครับ น้องปิ่นแก้วรู้สึกเจ็บไหมครับตอนที่เกล็ดขึ้นครับ
ก็รู้สึกออกแบบเจ็บนิดนึงแล้วก็ออกร้อนมันร้อนอ่ะ
ครับ อ่ะที่เอาผ้าพันไว้นี่คือคือรู้สึกอายอายคนใช่ไหม
ร้อน
ที่ว่ามีเกล็ดขึ้นอ่ะ
ค่ะ
อ่าครับผมคิดว่าจะมันจะขึ้นต่อไปไหมครับเกล็ดนี้
ค่ะ มันมันก็จะขึ้นเรื่อยๆค่ะเพราะว่าถ้าถ้ามัน ถ้าฝันแบบนี้อ่ะถ้าฝันว่าได้ดำน้ำแล้วมันก็จะขึ้น นิดๆเรื่อยๆแล้วแต่มันก็ไม่ได้ขึ้นแรงหรอก
ครับ ครับ
เพราะว่ามันยังไม่ชันเวลาคราวที่จะเป็นเนี่ยแหละ
ครับผมเดี๋ยวถ้ามีเกล็ดหรือว่ามีรูปภาพ
ค่ะ
อะไรก็ส่งมาให้ทางแอดบุญผลา พาโชคเอาไปให้ท่านผู้ชมดูด้วยเนาะเพื่อเป็นบารมี ได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าครับ แล้วสำหรับตัวเลขสิงหา ได้ได้ถามไหมครับได้ถามสิงหาไหมครับ
สิงหาเขาก็ถามอยู่ค่ะว่าเขาบอกว่าที่เลขตัวที่หนูจุดธูปได้อ่ะ สี่สองห้าไอ้สี่สองห้าไง
สี่สองห้า
สี่สอง สี่ สอง
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็ เลขสองตัวก็สองห้า
สองห้าครับ
ค่ะ
แล้ว
ก็กันไว้ก็สองเก้าก็ได้ค่ะ
ครับผมครับกันไว้สองเก้าก็ได้เนาะ
ค่ะ
แล้วภาพที่เป็นเงานั้นนะที่ถ่ายให้ผมดูน่ะ
ค่ะ
มันมันเป็นลักษณะไหนตอนมาครับผมเล่าให้ฟังหน่อยครับความรู้สึกที่ว่าก่อนที่จะถ่ายภาพครับ
ความความรู้สึกว่า
มันเป็นเงาเคลื่อนมาใช่ไหมครับผมมี
หนู
มีเสียนเนาะภาพเสียน
เขามาสองทุ่มเลยค่ะเขาค่ะเขามาแบบแบบ สองทุ่มไหม ถึงเวลาสองทุ่มเขาจะเขาจะมาเป็นเงาค่ะมาเป็นเงาแล้วเขาจะอยู่ข้างพัดลมพัดลมที่จริงอ่ะที่ที่ห้องหนูอ่ะ
ครับ ครับ
พัดลม แล้วก็ แล้วจะเห็นหางชัดเจนเลยหนูเห็นแบบว่าลูกน้องเขาจะอยู่ข้างสิงหาใช่ไหมเขาจะอยู่มันจะมีหางลงมา
ครับ
ข้างบนมันจะเป็นหางลูกน้องอีกข้างหนึ่งอะมันจะเป็นบริลูกน้องของสิงหาอ่ะ
ครับ ครับ
หางก็ไม่ค่อยยาวอันนี้หางยาวเขาจะเรียกว่าไม้กระบองอ่ะ
ครับ
ไม้กระบองพญานาค จ้ะ ลูกน้องเขามาสองคนกันไงทุกทุกคืนไงเขามากับสิงหานาคราช
อ๋อมามามาด้วยใช่ไหม
เขาให้เห็นเลยนะ
อ่าครับ
ค่ะ เขามาให้เห็นเลยนะคะเขามาแบบ ลูกน้องเขาจะให้เห็นหางตลอดเลย แล้วข้างบนเขาก็จะให้เห็นหาง
ครับ
แต่สิงหาเขาจะเป็นเงาเงาใหญ่ๆอะเงาใหญ่ๆแล้วก็จะนั่งเหมือนคนนั่ง อ่ะ
ครับ
เอาขาห้อยลงมา ค่ะ
ครับผม
นี่แหละหนูว่า เขาจะมามามาเฝ้าหนูเป็นจนกว่าหนูจะจะจะกลายร่างเป็นพญานาคตอนนี้เขารู้อยู่ว่าหนูมีแม่
ครับ
แม่อยู่คนเดียว
ครับผมคือเราต้องดูแลแม่เนาะ
ค่ะ ก็หนู
ครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วสิงหาบอกว่าจะมาปรากฏตัวให้เห็นแบบให้เห็นชัดกว่านี้คงยังไม่ถึงเวลา
เพราะ
แล้วคิดว่าช่วงไหนครับ
เขา เขาเขาบอกว่าเขาจะมาเป็นกายทิพย์เป็นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะให้เห็น
ครับ ครับ
เขาจะมาเป็นกายทิพย์แล้วจะจะมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะปรากฏตัวจริงให้เห็น
อ่าสาธุ
ตอนนี้ ค่ะ เขามาเป็นกายทิพย์อยู่
ครับ
แต่ยังแต่ยังไม่ถึงเวลาของเขาไงเขาจะมาแบบเป็นกายทิพย์อยู่ค่ะ
ครับผม
พอเขามามันจะ ค่ะพอเขามามันจะเป็นกายทิพย์กายทิพย์แล้วเขาจะปรากฏให้เห็นวันนั้นเลยค่ะ
อ่าครับ การเตรียมตัวที่ต้อนรับอ่าสิงหาที่จะมาสองทุ่มเนี่ยเรานั่งสมาธิสวดมนต์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าก็ก็ขึ้นขันไหนครับผมขันห้าขันแปด ดอกไม้
ขันห้าค่ะขันห้าค่ะ
ขันห้าเนาะ
ขันห้ามีมีเงินดอกไม้
ครับ
มีเงิน ห้าบาท
สาธุ ครับผม แล้วเขา
ทุกวันพระ
ครับทุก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 วันพระด้วยที่จะขึ้นขันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จ้ะอ่าครับผม
ค่ะ
แล้ว ก่อนจะตีห้าเนี่ยที่สิงหาจะไปเนี่ยเขาเขาพูดอะไรอีกไหมเขาส่งสัญญาณแบบไหนครับผมเล่าให้ฟังหน่อย
เขาบอกว่าเขาเขาจะมาแบบนี้ทุกวันแล้วเขาก็จะบอกให้หนูว่า อ่ะบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าไอ้เขาจะมาเฝ้าอย่างนี้ประจำแล้วจนกว่าเขาจะปรากฏให้เห็น
ครับ ครับ
ค่ะเขาบอกว่าหนูน่ะเป็นพญานาค
อ่า ครับ
เขาบอกอย่างเงี้ย
ครับ
ถึงหนูจะตายไปอ่ะกี่ชาติหนูก็ต้องต้องเป็นพญานาคอยู่ดีอยู่แหละเขาบอกอย่างเงี้ย
อ๋อครับ อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วสิงหาได้ได้กล่าวถึงบุญผลาไหมครับผม
เขาบอกว่าบุญผลาเป็นคนที่มีใจคนมีบุญใช่ไหม
ครับ
บุญแสวงแสวงหาบุญใช่ไหม
ครับ สาธุ
เขาก็บอกว่าถ้าใครจะจะคุยกับไอ้จะจะจะสัมภาษณ์หนูเขาต้องให้ให้อัญเชิญเขาอย่างนี้เหมือนเหมือนบุญผลานี่แหละ
อืมสาธุ
แต่ คนที่มาสัมภาษณ์หนูเขาไม่ได้ขอเขาแบบ
ครับ
แบบถ่ายเลยอ่ะพูดเลยอ่ะ
อ่าครับ
แต่ สิงหาเขาบอกว่าถ้าจะขอก็ขอแบบนี้ได้แบบบุญผลานี่แหละ
อ่า อ๋อครับผมสาธุ
เขาก็บอกว่าเขาก็ ค่ะ เขาก็บอกว่าเขาได้รับบุญจากบุญผลานี่แหละ
อ๋อสาธุครับผมไปไปถึงด้วยใช่ไหมอ๋อสาธุครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่าเขาเริ่มมีอ่าได้รับรู้สึกว่ามีบุญกุศลมีบุญ มาช่วยไงอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
ก็เลยบอกว่าอย่างเงี้ย
อ๋อครับผมดีดีเป็นการดีเนาะครับผมถ้ามีอะไรเราก็ระลึกถึงกันแล้วก็เราทำบุญอะไรเราก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระลึกนึกถึงท่านสิงหาเนาะสิงหานาคราชครับผมครับ ถ้ายังไงถ้าช่วงเย็นนี้เขามา
ค่ะ
ก็บอกเขาด้วยกันแล้วกันว่าบุญผลาอนุญาตครับผมอนุญาตสัมภาษณ์ปิ่นแก้วหรือน้องน้ำฝนนี่แหละที่มีชื่อปิ่นแก้วนาคราชอยู่เมืองบาดาลเนาะ แล้วก็บริวารที่มาด้วยกันสองสองคนด้วยกัน
ค่ะ
อ่าสองตนด้วยกันครับผม
บริวารเขา ที่มาสองคนก็ชื่อไอ้สุวรรณแล้วก็เท่ นั่นแหละบริวารของสิงหา
อ๋อบริวารสิงหาชื่อสุวรรณแล้วก็ชื่ออะไรนะครับ
เท่ เท่จะเป็น หน้าตาเขาจะเป็นแบบ พญานาคทะเลนไอ้พญานาคอ่ะ
อ๋อครับ
เขาจะเป็น หน้าตา
อืม
ทะเลนทะเลนน่ะชอบพูดหยอกหนูอ่ะ
อ๋อเหรอเหรอครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เท่เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแต่เขาชอบยิ้ม
อ่า ส่วนมากที่สื่อในการพูดคุยกับสิงหาเนี่ย
แต่สุวรรณเนี่ย
ส่วนมากจะ
ค่ะ
จะในความฝันหรือตอนสดๆเลยครับผม
เขา เขาแบบว่าเขาคุยกับหนูเขาออกเขาออกมาคุยเลยอ่ะเป็นงูอ่ะเขาบอกว่า
อ่าครับ
ทำแบบนี้ดีแล้วคนที่ได้จะได้รับบุญจะได้ไปจะได้ไปเกิดเป็นมนุษย์ไงนะเขาบอกเงี้ย
อ๋อครับ
ได้รับบุญมากๆไหมเนี่ยจะไปเกิดเป็นมนุษย์มาเจอกับหนูก็ได้อย่างเงี้ย
อ๋อสาธุครับผม
เขาพูดแค่
ครับขอให้ได้รับอานิสงส์ส่วนบุญ
เขาต้องการ ค่ะเขาต้องการบุญกุศลเยอะๆ
ครับ ครับ
เขาก็จะต้องไปเกิดมาแล้วมาเจอหนูอ่ะเขาบอกเงี้ย
อ๋อ อ๋อสาธุ ครับผม
ค่ะ
แล้ว ยังไงก็ฝากถึงสิงหาเนาะเพื่อสร้างบารมีให้คนมีปัจจัยสี่
ค่ะ
ครับผมให้ เอฟ ซี ทุกท่านที่ชมคลิปนี้ครับได้
ค่ะ
ได้สร้างบุญได้ใส่บาตรระลึกถึงสิงหานาคราชที่อยู่เมืองบาดาล แล้วก็ฝากถึงสิงหาให้นำตัวเลข
ค่ะ
ตัวแม่นๆวันที่สิบหกวันที่หนึ่งครับผมมาฝากมาต้อนเนาะครับผมครับ
ค่ะ
โดยโดยผ่าน ผ่านน้องปิ่นแก้วนาคราชนี่แหละครับผมครับ แล้วก็
แต่
มีมีมีอะไรจะพูดคุยถึง เอฟ ซี หรือว่ามีอะไรอยากจะเพิ่มเติมไหมครับ
ค่ะก็เลขตัวนั้นราคาที่หนูให้อ่ะค่ะเลขเลขที่สิงหาบอกนั่นแหละ
ครับสี่สองห้า ครับผม
ค่ะ
อ๋อครับ
ขอให้ เอฟ ซี ทุกๆคน
อ่าครับผมครับเดี๋ยวเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวผมจะขอรบกวนอีกครั้งอยู่เนาะคุณปิ่นแก้ว
ค่ะ
อ่าปิ่นปิ่นแก้วนี่อยู่อยู่บุรีรัมย์เนาะใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเป็นคนบุรีรัมย์อ่าครับผมอ่าขอบคุณมากเนาะปิ่นแก้วขอบคุณมากๆครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับครับขอบคุณมากเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเราค่อยพบกันอีกเนาะจ้าจ้ามีอะไรก็สื่อมาได้เนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ครับครับเพิ่มเติมมาอีกทางด้าน
ค่ะค่ะ
ด้านหลังไมค์ครับผมครับสวัสดีครับครับ
ค่ะ
ครับครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับผมครับทุกท่านก็ได้ยินเสียงของปิ่นแก้วนาคราชครับผมที่คุณสิงหานาคราชที่เป็นพญานาคอยู่ใต้เมืองบาดาลครับผมที่ทะลุภพขึ้นมา สร้างบารมีครับผมแล้วก็แสดงให้เห็นครับผมมาทุกครั้งก็มีเงา เงาใหญ่ๆครับผมมีเสียน แหลมๆคือพญานาคล่ะครับผมครับเสียนเพิ่นครับแล้วก็มาบริมากับบริวารสองคนด้วยกันครับผมสองตนด้วยกันครับผมครับบารมีใด ครับผมภพภูมิ พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับผมที่บริวาร มากมายอยู่ณสถานที่แห่งนี้ก็คงได้ยิน ครับในการสัมภาษณ์พูดคุย กับสิงหานาคราชครับผมครับ บุญใดที่ว่าพ่อปู่มีหรือว่าตัวเลขใดที่ภพภูมิคำชะโนดมีก็ขอให้เอาให้สิงหาได้มา ผ่านกับ ปิ่นแก้วนาคราชครับผมเพื่อจะได้สร้าง บารมีไปน้ำกันบุญไปน้ำกันครับผม ครับ แล้วก็จะได้มีปัจจัยสี่เมื่อได้โชคได้ลาภแล้วก็คงจะได้ใส่บาตรสังฆทานบ้างแล้วก็ จัดโต๊ะบวงสรวงทำพิธีกราบไหว้ขอพร ครับถึง สิงหานาคราชน้ำกันครับผมครับขอฝากทางช่องไว้ในเด้อพี่น้องครับผมและเรื่องเล่าแบบนี้ผมก็จะติดตามอยู่เรื่อยๆครับผมครับฝากกดติดตามทางช่องไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องครับผมขอให้ทุกท่าน มีความสุขกายสุขใจครับผม มีจิตใจที่เข้มแข็งครับสู้กันต่อไปเนาะพี่น้องครับภพภูมิใดที่พ่อปู่มีครับคำชะโนดที่ว่า ดีที่ว่าเลิศครับผมที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ครับผมก็ขอให้ไปฮอดไปถึง สิงหาและก็ปิ่นแก้วนาคราชด้วยและก็ทุกๆท่านครับผมสวัสดีครับคลิปหน้าค่อยพอกันไหมครับพี่น้องสวัสดีทุกท่าน